โอ้ สวัสดีกันยามเช้าครับ ยามเช้าเช้านะทุกคน แล้ว สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับผม ไปตอนนี้เราก็ ออกเดินทางครับไปหาเจ้าบ่อทองครับกับหน้างานใหม่ เมื่อคืนนี้เสี่ยตินก็ได้ย้ายรถไปไว้ให้แล้วครับ กับหน้างานใหม่ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหนครับ แต่พี่ตินส่งหมุดมาให้แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาครับ จะ7 โมงเช้าแล้ว6 โมง 6 โมง 41 นาทีครับ6 โมงเช้านะทุกคนนะ เราก็จะเดินทางไปนู่นเลย ระยะทางก็น่าจะอยู่ราวๆที่ดูเสี่ยตินปักหมุดมาให้ครับ ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 50-60 กิโลครับประมาณนั้น ออกเดินทางแต่เช้าครับ บ้านกรวด แต่เราต้องแวะเติมน้ำมันก่อน น้ำมันไม่ได้เติมนานนะครับ ตั้งแต่ผมวิ่งไปซื้อของนู่นแล้วก็ อันนี้ จวดจวดเฮา กับสายซิ่ง ไม่รู้ว่าหน้างานนี้จะกี่วันนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นงานถมอันนี้หรือเปล่า ทำฝ่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะยังไม่เห็นหน้างานเลยครับ โอ้น้ำมันยังราคาเท่าเดิมตัวนี้ 30 35แล้วเราก็จะเติมปั๊มนี่แหละ ปั๊มชัวร์ ลูกค้าเยอะไหม โอ้ลูกค้ามีอยู่เยอะอยู่ เดี๋ยวไปเติมปั๊มพีทีก็ได้ วันนี้มีตลาดตัวนี้บัตรกรวด บรรยากาศยามเช้าครับ จะเอาจักเลนก็เอาไหมลูกพี่ โอ้เล่นวิ่งคล่อมเลนอยู่6 โมงเช้าครับ7 โมงเนี่ย พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นสูงมากครับตอนเช้านี่ ฮะไฟแดง ไฟส้มไปได้ไหม <laughs> เราแวะเติมน้ำมันก่อนครับ โอ้ลูกค้าก็เยอะเหมือนกันด้วยว่า มาเติมปั๊มพีทีครับ ปั๊มพีทีเติม1,000ครับผม นี่มีบัตรด้วย บัตรพีที บัตรสะสมคะแนนครับ น้ำมันยังเท่าเดิมครับยังไม่ขึ้นราคาครับ 30 35 95 แก๊สโซฮอล์95 9 39 46อ๋อสงสัยปั๊มนี้ไม่ขาย91กับดีเซล B10 หรือเปล่าไม่มีครับ แดดออกแล้วอ่ะ6 โมง 7 โมงเอง แดดออกแล้ว สุดจัดเลยครับ เด็กปั๊มเด็กปั๊ม มาดูกันครับจะได้เยอะแค่ไหนครับจะเลยครึ่งถังไหม น้ำมันเก่าเรามีเท่านี้นะ น้ำมันเก่าเหลือขีดหนึ่งครับ อู้เกือบเต็มถัง แต่ไม่ถึงกับเต็มดีครับ แก้ว อะไรวะ เฮ้ยวนแบตผมเป็นอะไรอู้ หายลืมไปว่าเปิดกล่องคันเร่งไฟฟ้า เนี่ยวนแบตผมขึ้นลงขึ้นลงแบตมีปัญหาหรือเปล่าวะเนี่ย นู่นเลยครับจวดไปหาเจ้าบ่อทองครับ สู่ขบวนการเดินทาง อันยิ่งใหญ่ขึ้นแล้ว <coughs> ผมเที่ยวกลับนะครับผมนอนบ่อไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าผมต้องมาตลาดมาซื้อของนะครับ ผมก็บอกเฒ่าแก่ไปแล้วแหละ เฒ่าแก่บอกว่าก็เที่ยวเอาไม่เป็นไร เพราะเราอย่าทิ้งหน้าที่ครับ เราทิ้งหน้าที่ไม่ได้หรอก ใช่ไหม เราทำหน้าที่ทางบ้านเสร็จแล้วก็ มาทำหน้าที่ของเราต่อครับ เพราะเขาก็ไม่มีใครพามาเนาะ เราก็ต้องมาซื้อของซื้ออะไรไปตอนเช้า โอ้ตอนเช้านี้บอกกันเลยว่าถนนโล่งจัดเลยอะ โล่งแบบจัดๆอุ้ยน้ำมันยุบเร็วแท้ ฮะ มันไม่เต็มถังนะครับไม่เต็มถังดีแล้วก็วิ่งความเร็วประมาณ80ครับไปไม่เร็ว ไปถึงนู่นก็น่าจะประมาณ7 โมงกว่าๆครับ เอาด้านน้ำปั่นชาติเจริญศักดิ์ บรรยากาศดีมากครับนี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ตอนเช้าครับ ชะลอความเร็ว ข้างหน้ามีด่านเฮ้ย <laughs> เฮ้ย ถึงโคกยางห้วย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  คือมาตั้งซี่วะ ฆ่าฉันให้ตายเสียงดีกว่ามันทรมานห่วย คือว่าจังซี่ <coughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับเราเดินทางไปหาเจ้าบ่อทองก่อน คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ